วันนี้มาเติมฮอร์โมนนะครับ ครบสามเข็มแล้วนะครับ ผมพักต้นแล้วก็เข้ามาเติมฮอร์โมนวิธีการเทคนิคของผมนะครับ ก็คือผมจะใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ในการวิ่งวิ่งเติมฮอร์โมนนะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับ แล้วก็สำคัญก็คือเข็มสุดท้ายนะครับ เข็มสุดท้ายเนี่ย ตอนที่เจาะเนี่ยผมจะไล่ลมนะครับ ไล่ลมให้ syringe เนี่ยอยู่ในลักษณะ ยุบลงไปนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเติมฮอร์โมนเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการถอดวาล์วแล้วก็ไล่ลมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเติมยังไงนะครับ ผมก็เตรียมฮอร์โมนไว้นะครับ กระป๋องหนึ่งก็ได้ประมาณ สองร้อยต้นนะครับ วันนี้ก็เติมอยู่แปดร้อยต้น ก็ใช้อยู่ประมาณนี้ครับ แต่เตรียมมาเผื่อนะครับ เตรียมมาเผื่อจริงๆก็น่าจะใช้อยู่ประมาณสักสี่กระป๋องนะครับในส่วนของฮอร์โมนถ้าเติมแบบใช้วาล์วนะครับวันเววาล์วเนี่ย เปิดนะครับ แล้วก็เอาจุกตัวนี้ออกนะครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยนะครับเติมใช้วาล์วนะครับ ต่อ วันเววาล์วต่อกับหัวจุกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลง แล้วก็ syringe จะยืดออกนะครับ เพราะว่าเราไล่ลมทิ้งไปแล้วนะครับ อืมปึ๊ดนะครับก็ไปต่อเรื่อยๆครับ ทำวิธีนี้มันก็จะไม่เหนื่อยนะครับ ก็ใช้มอเตอร์ไซค์เติมไปเรื่อยๆนะ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ประมาณสามร้อยต้นนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปจนเสร็จนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะครับ